สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้มาตลาดพี่น้อง มาตลาดอีกแล้วมื้อนี้มื้ออื่นบ้านเฮาสิมีงานพี่น้อง
แม่ว่า
สบายดีเด้อพี่น้อง มื้ออื่นบ้านเฮาสิมีงานผูกแขนเอื้อยกับอ้ายพี่น้อง ต้อนรับเพิ่น กำลังมาซื้อไปเตรียมงานพี่น้องจ้า ฮะ
นี่นะก็เมื่อก็ยังตายอยู่ซื้อโลงเป็น
บ่ ขนมพี่น้อง กล้วยทอด
เอาเลยไหมจริงตัวใดเอาลอง อืม ได้สิพัน สิบพัน เลย
เอายังเนี่ยอันนี้ได้ดิเอาให้เขาบอกโกน
มีหลายอย่าง ขนมเลยเนาะ
อืม
อย่างละสิบเนาะ
ผสมกันได้บ่
ได้เอาตัวนี้บ่
บ่เอาแต่นี่นี่อันนี้ใส่อย่างเออนั่นแหละ
ใส่ยังนี่ ขนมอันถั่วเหลือง เอออันนี้นั่นเด้อ เออเอียงทรงเอียงก็ เขาส่งให้แค่อะไรจ้ะ เรื่องเครื่องนั่นแหละ
ไปซื้อของพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้ว
สบายดีเด้อ
แม่ครัวเฮาเต็มที่
เต่าบ่ มีนานาอะไรอ่ะ ได้ที่หลังนานาแม่
พรุ่งนี้เตรียมงานค่ะเตรียมงานพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ผูกแขนเอื้อกับอ้ายมื้ออื่น
มีจะพวงโขกเลยถือหาพวง
แม่ สบายดีป่าลุง
อากาศกำลังแก้สามสิบวัน มันมันมีอีกได้ มันมีอีกแกว่าลืมแล้วบ่ยัง
ยัง
มีอีกค่ะน่าจะถือสองเถื่อถือ
เป็นสี่ดวงนี่เด่น
อืมมันจะเอาเนี่ยมาถัก
ยัง
เลือดก่อนเลือด กูได้เห็ดแต่คนนั้นหักที่สอง มึงอะไรไปหาที่ดอกมึงเอาร่วมกัน
เครื่องของเขา เพียบ ทำงาน <coughs> งานผูกแขนได้นี่ ไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานของงานกินดอง
กินดอกไม้ถีบรอบสอง
พาควันคือบอสองหมดแหละ
อันเดียว ความผันเสาบ่
ตอนนี้เอื้อยเฮากำลัง ห่อข้าวต้ม
สบายดีสบายดีสุขุสุคน จากบ้านนอกแต้
มื้ออื่นมีงานเด้อพี่น้องมาม่วนนำกันเด้อ
เอออยู่ดีมีแห้งเข้มแข็งมันปีใหม่
ผูกแขนเอื้อยอ้าย เพิ่นลงมือเองนะข้าวต้มเพิ่นซีมือ
สีมือยูสีมือยูเอสเอเอ
รับรองความแซ่บ ซีมือมาจาก ยู เอส เอ ข้าวต้มบ่บ่คือเมืองลาวเด้อพี่น้อง
ซ้อนกับผมไปนำ
ไปแล้วผู้ขาผัดไปหันไปนี่ก็เว่าหนาเขาว่าลัง แต่เช้าผัดไปหา
เอา
หาหมอสูตรพอตอนช่วยผัดไปเหล่าคน
ผู้ดนตรีอะไรมางาน
ก็เลยบ่ได้ปิ้นไปซะ
โอ้เดือยห่องามบ่
ดนตรีน้องแก้มไซบอกงามมางาน
แล้ววงดนตรีนั่นแหละน้องเก็บใช้เก่า
อืม
เอาไปนั่งหลังนะ
อืมไปดังหานั่น
เบิ่งอันนี้เด้อแบบห่อน่ะ
โดยเป็นบทเรียน
ป้าบ่สู้แล้วทิมบ่สู้แล้วอ่ะ
เออ
ยังไม่ติดจังหน่อยว่าเกิดนาทีก็เสีย
แล้วมัน สั่นเนาะ
เราเมา
มันยังบ่ได้
เกิดนาทีก็เสียยังวะ
บ่ได้ตากบ่
เราน่ะ
งาม
เกิดบ่เห็นก็บ่เห็นตั้งยาได้ว่ะ
เออ มาเถอะ
เป็นขันและสัน
เบิ่งในพี่น้องเพิ่นห่อน่ะงามคือหยัง
บ่เห็นก็ไปนำหาโลดว่ะ
เอาตอกมัดเอาเจ้าว่าดึง
อีแม่เป็นบ่เจ้าฮะ
บ่เป็นแล้วเจ้าแม่
บ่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 ต้อง
บ่เป็นแนวมัดบ่
รับรับบ่ใส่
สวัสดีค่ะ ลำโพง Apple รับประกัน
เป็นขันแล้วอันนั้น
เออ
เออ
แป๊บนึงค่ะ
ของแล้ว กินสั่งเขาเนี่ยแต่เขาเนี่ยเนี่ยเขาเมาแล้วจ้ะ
เสื่องกล้วยค่ะ
เออแต่บ่จะว่าเพื่อแต่
มันเมาก็เกือบเฮีย
ใส่กล้วย
เก่าเขา
ได้ก็ยังเกือบเฮีย
เป็นหลายสูตรบ่ สูตรเสื่องกล้วยสูตรกล้วยแปะ
เฮียแล้วก็ทิ้งรถทิ้งไม้รถ
อืม
อืม
ส่วนมากมันจังน้อยจังน้อยโอ้จังน้อยเป็นแล้วเมื่อก่อนแล้วเข้าอ่ะ
ผู้ใดบ่ได้กินนี่ว่าเนาะ
จังน้อยบ่ได้
น้ำลายไหล
เจะพอนเบิ่งคือสิง่ายบ่เจะพอน ประเทศแจ็คสิได้หรือบ่
บ่บ่ได้
ยุบมาเบิ่งด้วยกันหน่อยมีใหญ่ซ้อนสีเฮียน
เบิ่งคือสิง่ายบ่ฮอดสิเป็นหรือบ่
มีใหญ่ซ้อนอยากเฮียน
โดย
ลองเบิ่งบ่ยาก
จะมีแนวทางหรือบ่
ได้อยู่เลย
สิเอาในหันได้ถังอันเดียวกันนะ ของบนสิ
นี่นะว่าว่าเขาจะดีเศษให้ในยังห่าง
เฮ็ดให้เราเนาะ
เอามา
บ่มันทดลองแกมันสิเป็นหรือบ่สิเปิดในทางไหนก็ได้แต่เขามันสิไปห่อภาคเดียวผู้หนึ่งทางแล้วก็ผู้หนึ่งห่อผู้หนึ่งห่อแล้วก็ผู้หนึ่งทาง
บ่ได้ได้เฮ้ยทางไผทางมัน
โอ้โห
เอออย่าไปหยาอย่าไปหยาแมน
ไปทางมันแล้วว่ายังพอสอนว่าแบบนั้น
บ่
ว่า
ก็เลย
จับมันไว้ก่อนให้มันมีแนวติด
นั่นน่ะก็ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งเมาแล้วกันเนี่ย
ห่อข้าวต้มอยู่เมืองลาวเด้อพี่น้องอันนี้ ปกติเห็นเพิ่นห่อแต่อยู่
ยู เอสเอ
Make ยูเอส เอ มื้ออื่นแล้วก็ปิ้งกิน
ปิ้งบ่ของสิเนี่ยแต่ว่า
บ่เฮานึ่งสุกแล้วปิ้งแห้งแซ่บเอื้อเราเฮ็ด
เออ
มันหอมเนาะ
แม่น
อันหนึ่งแล้วมาปิ้งรอบสองอีกบ่เนี่ย
แม่นบ่พะยากับปิ้ง
เอาขันอยากห่างอ่ะ
เอื้อเราอัน
บอกว่ามันหอมว่ะ
หายแล้วพ่อ
ปิ้งมันจะหอมต้องกล้วยเนาะ
หอมใบตอง
ดูไปจานไปเรียง
สิเป็นหรือบ่เป็นอาจจะว่าว่า
มันจับขี่มันเป็นเลยจับบ่ได้
อาจจะว่าว่าทางเขา
บ่เรื่องก็หอมเลยเนาะ
โอ้อีแม่ซ้อนเฮียน
โดยเฮียนเด้อพี่น้องอันนี้ นี่ไงชอบบอกประสบการณ์ไปเจอกันมาเทื่อที่แรกแหกมา
เธอที่แรกแหกหมาน
โอ้ย
น้ำอยู่บ้านนั่น
พี่น้องเอ้ยว่าอย่างเงี้ยก็เลยบ่เป็นพี่น้อง
พักพักกันลองพี่น้อง อีเมซอนรอดอยู่ป่ะ
ได้เลยเนี่ย
บ่รอดบ่ผ่านเลยเป็นอย่างซ้อนน่ะ
แม่ชอบเป็นตะเรื่องแล้ว
บ่มีอย่างซ้อน โดยบ่เป็นตาเอาแล้ว
จะต้องต้องจับ จับพร้อมกันกับเรา
โดย
แล้วพับแจได้จากกับแวบแจนั่นนะ
มาคือสั่นแท้ของเขา
เบิ่งอาจารย์พับแล้วว่า
มันตองสั่นเนาะ
เห็นยังบ่ดูแล
โดย
เบิ่งเพิ่นพับจังไรก็ได้
เออเราเห็นงามจะมาไปห่อน้ำเหล้านะ
โอ้ยบ่งาม
มันเอาห่อลูกมาด้วยใคร
เบิ่ง
มันผัดบ่คือของเรา
เฮ้ย
ต้มผักกิน
ต้มข้าวเหนียว
เจ้ามันก็ต้มผัก ว่าปั้น
เออเราได้สามสี่
เอาแล้วจะว่า
อะไรนั่น
พับเป็นตะบอยู่
บ่ที่บ่ อะไรหาบ่
อันนี้คือง่ายๆแต่ยินว่าวันนี้
อะไรบ่ฮะ
เบิ่งงานแล้วพับเป็นแต่ง่ายแม่น
โดยว่ากว่าสิจับแบบเผ็ด
เป็นแต่สิพับแบบหรอกเจ้าสิเป็นแต่บ่ได้ง่ายเด้อ
แล้วคำมันยากแล้วสิ
บัดบ่บัดบัดออกอะ แน่นนะ
นั่นแหละเรียกผมไปแต่ทรงสิบ่อยู่ว่ามันแบบไปแล้วก็อยู่
อ่า
พักเขาแล้ว
เพิ่นยังว่าสิบสามบ่เท่าเคย
เออบ่ทอ
สิบลูกเคยบ่เท่าแม่เฒ่า
อาจจะต้องให้พร้อมละ
เพิ่นไปสานใจเพิ่นไปเฒ่าเพิ่นเบื่อตาเพิ่นเฒ่าว่าโอ้ย เอาไปตั้งที่ท้องแล้วมันมันบ่ไปบ่ได้ที่ไปเฒ่าว่าพ่อสิโดงทั้งข้าง ยังแม่เฒ่าว่าซ่อนเขาเราแม่
อ่ะ
มันมันคือคน
น่ะบินเลย อะไรยี่ห้อ
ให้ลูกแก้ไขมันกินเลยสำนัก
ทางบ่
มันทันเพลงห่อห่องามยังวะ
อ่า
เอาไปเวียงบ่ได้ห่อน้ำเอื้อยบ่
เป็นเนาะ
เอ้ยมันจะพิสูจน์เจ้าเอ้ยมาลองไหมนะตัวว่าว่ามันพิสูจน์เจ้า
ทุกคนนั่งแห้งนะ
อ่า
แต่มันบ่อยู่คือของมึงมันเงิน
เนาะ
เออได้อยู่ดอกเว้ย
แต่แล้วมันบ่อยู่
ป้าว่ะป้าว่ะ
ดูจับจะหาอันนี่กับเป็น
ได้เอื้อยได้แต่เพิ่นผู้เดียว
มันนั่นของนวดจะกัน
กล้วยกับบุญปั้นเขาบ่
นี่เอ้ยเสียเชิงเด้อ
จับแล้วอย่าว่า
ซ่อมแล้วคือง่ายเดี๋ยวเห็ดแม่นางชุบโลกแม่ชุบ
จับแล้วแตกโลดขนาด
โอ้ยอันนี้บ่ได้มีลิงมีลายนะสารลิงสารลายเขาเจ้าก็ยังเห็นได้
จับเบิ่งมาขึ้นหาอันก็เป็นล่ะจับพับพร้อมแล้ว
ตาตาหอกเอาได้
เว้ยที่สันคือมึงจ้ะ
ตา
อ้าวเราคนเป็นกูบ่เป็นกูบอกตรง